สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับและวันนี้ก็มาถึงนะครับคือวันที่ 18 ธันวาคมปี 2022 นะครับนั่นก็คือวันที่อัพ patch ของ RX Collab กับ Demon Slayer Kimetsu no Yaiba นั่นเองนะซึ่งบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยก็มีหลายคนนะครับที่สับสนและยังงงอยู่นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะเล่นกิจกรรมนี้ยังไงดีนะครับผมหรือว่าเราจะได้ของรางวัลจากกิจกรรมนี้จากทางไหนบ้างรายละเอียดยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะสรุปให้เพื่อนๆฟังกันในคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยนะครับอ่ะโอเคครับอย่างแรกเรามาดูกันก่อนนะครับ Event Collab Demon Slayer ตรงนี้เลยนะครับผมนี่เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้ออกมานะครับผมให้เพื่อนๆโฟกัสที่อันแรกก่อนเลยนะครับก็คืออันที่บอกว่าเป็น quest นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น quest รายวันแล้วก็ quest แบบรวมทั้งกิจกรรมนะครับถ้ารายวันเนี่ยเขาจะกำกับไว้เลยว่ารายวันหมายความว่าถ้าวันถัดไปเนี่ยมันก็จะมีรายวันอันใหม่ขึ้นมานะครับหรือถ้าเราไม่ทำอันใดอันนึงเนี่ย พอเป็นวันใหม่มันก็จะ refresh ออกทันทีนะครับรายวันเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ8 quest ต่อวันนั่นเองนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวก quest ที่อยู่ตลอดในช่วงระยะเวลากิจกรรมนะครับคือจะทำวันไหนก็ได้ขอแค่ให้ทำเพื่อเอาอะไรครับ quest นี้นะครับ quest นี้เนี่ยก็คือจะรับจำนวนตรวจสอบกระดานบวก1นะครับบาง quest ก็บวก10บาง quest ก็บวก12นะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าบวก1บวก10บวก12บวก3อะไรพวกนี้เนี่ยมันคืออะไรนั่นเองนะครับซึ่งบาง quest ที่เป็นคำถามกันอยู่มากๆนะครับก็คือไอ้พวกท่าทางโซเชียลของทันจิโร่ของเนซึโกะอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใช้เพชรฟ้าในการสุ่มนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็จะมี quest ที่ยากมากๆนะครับอย่างเช่นได้รับการ์ดทองของตัวกิจกรรม Demon Slayer ต่างๆนะครับมันก็จะบวกเยอะหน่อยนะครับส่วน quest ที่มีคนถามมาก็คือเรื่อง quest เติมเงินนะครับก็คือจะเป็น quest ตัวนี้นะครับผมนี่เติมเงินสะสม diamond เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะตันที่100,000 diamond หรือว่า2แพ็คนั่นเองนะครับถ้าใครสนใจจะเติมก็สามารถไปเติมกับร้าน Pay to Win Top Up ได้เลยนะครับนี่คือส่วนของ quest ทำไปเพื่อนะครับรับจำนวนตรวจสอบกระดานนั่นเองนะครับจำนวนตรวจสอบกระดานคือบิงโกนั่นเองนะครับผม คือถ้าเราทำ quest เสร็จไอ้ที่เขียนบวก1เนี่ยก็คือคุณมีสิทธิ์ที่จะมาสุ่มกระดานบิงโก1รอบนั่นเองนะครับที่เขียนบวก10ก็คือได้10รอบนะซึ่ง1ตารางเนี้ยมันจะมีทั้งหมด25ช่องให้เราทำนั่นเองนะฮะ25ช่องเนี่ยถ้าเราเก็บได้ครบหมดนะครับเราก็จะได้ของรางวัลข้างๆทั้งหมดเลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย เราก็จะต้องทำให้ครบหลายๆรอบครับเพื่อที่จะได้ของรางวัลตรงนี้ ก็คือขั้นแรกเนี่ยรอบแรกผมทำครบปุ๊บผมก็จะได้ของรางวัลตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะขึ้นกระดานที่2มาใหม่ผมก็ต้องทำอีก25ช่องขึ้นกระดาน3กระดาน4กระดาน5นะมันก็จะมีของรางวัลที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งของรางวัลที่มันเป็นแบบ limited ของกิจกรรมนี้ก็จะอยู่ที่รอบที่3จะได้เป็นกรอบอวตารนะครับแล้วก็รอบที่5จะได้เป็นทรงผมนะแล้วก็รอบที่7นะครับจะได้เป็นกระเป๋านะฮะทานจิโร่นะฮะ แล้วก็รอบที่10เนี่ยก็จะได้เป็นชุดนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถทำ quest ได้มากหรือน้อยขนาดไหนยิ่งทำได้เยอะคุณก็ยิ่งมีการจบกระดานบิงโกที่มากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลด้านข้างบวกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น quest เนี่ยก็จะค่อนข้างสำคัญมากพยายามทำให้ได้เท่าที่ทำได้นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นสายเติมไหมหรือคุณเป็นสายที่แบบดวงดีด้วยหรือเปล่าด้วยนะฮะเพราะว่าบาง quest มันก็ต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อที่จะได้รับการกดบิงโกนั่นเองนะครับส่วนอันอื่นๆนะครับในหน้านี้เนี่ยก็คือเขาจะบอกครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยได้จากยังไงบ้างนั่นเองนะตรงนี้เพื่อนๆสามารถมาอ่านได้แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายไปให้เลยนะครับผมกระดานบิงโกจบไปแล้วนะครับกระดานบิงโกเนี่ยถ้าเราเล่นไปเราก็จะได้ชุดได้ทรงผมได้ พวกกระเป๋าหลังอะไรต่างๆนะครับที่เป็นของ limited แล้วก็นอกจากนี้ยังได้ขวดเขียวด้วยนะครับขวดเขียวคืออะไรครับขวดเขียวเนี่ยจะอยู่ในหน้าของบททดสอบนะต้องบอกเลยว่าหน้านี้เนี่ยเป็นหน้าที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะแล้วก็สับสนกันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ เจ้าขวดเขียวเนี่ยที่เราได้จากกิจกรรมนี้นะครับ ให้ทุกคนคิดว่ามันคือ EXP ไปเลยนะครับบางคนยังสับสนว่ามันจะเป็นไอเทมไม่ใช่นะครับขวดเขียวนี่คือจำนวน EXP ที่เราทำได้ในกิจกรรมนี้นะทุกๆ100 EXP เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ของตรงนี้นะครับผม แล้วก็ยาวไปถึง 6,000 EXP นะครับก็จะได้ของรางวัลสูงสุดเป็นชุดอีก1ชุดนั่นเองนะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยตั้งเป้าไว้แค่ 5,000 ใช่ไหมครับเพราะ 5,000 เนี่ยมีการ์ดฟ้าด้วยนั่นเองนะครับผมก็หลายๆคนก็จะตั้งเป้าว่าเฮ้ยเราอยากไปให้ถึง 5,000 เพื่อที่จะได้การ์ดฟ้านั่นเองนะครับซึ่งขวดเขียวตรงนี้เนี่ยได้รับยังไงบ้างนะครับอันแรกคือเสบียงรายวันเสบียงรายวันตรงนี้นะครับเราจะต้องเปิดพาสนะครับถึงจะได้รับเสบียงรายวันตรงนี้ถ้าเราไม่เปิดพาสเราก็จะไม่ได้นะครับประมาณนี้นะครับผมวันแรกจะได้150ส่วนวันที่เหลือจะได้วันละ100นะเปิดยังไงนะครับกดมาที่ขวาบนเลยนะครับสมัครเลยตรงนี้นะครับก็จะมีพาสเนี่ยออกมาให้เราเลือก2ราคานะครับราคาแรกนะครับ 8,888 ตรงนี้เนี่ยคือถ้าเราซื้อ 8,888 เราจะได้เสบียงรายวันนะครับก็คือตรงเนี้ยเราก็จะ login ทุกวัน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 ได้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเราซื้อแบบ 14,999 เนี่ยเราจะได้ EXP มาเลยหรือว่าขวดเขียวมาเลย 2,000 แต้มนะครับคือซื้อปุ๊บเนี่ย 2,000 ตรงนี้ปึ้งเด้งขึ้นมาเลยนะที่เหลือเนี่ยเสบียงรายวันเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะจบเร็วจบไวนะครับก็ 14999 นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปเรื่อยๆนะครับก็ 8,888 นะครับหรือถ้าใครไม่อยากซื้อเลยก็ทำได้แต่ว่าคุณก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณไม่ได้ตรงนี้คุณก็อาจจะต้องหักตรงนี้ทิ้งไปหายไปเท่าไหร่ต้อง 1,450 ที่หายไปคุณจะพลาดรางวัลอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองคำนวณเอาเองแต่ว่าตัวเกมนะครับเขาก็มีการคาดการณ์ให้เราไว้แล้วนะครับผมว่าถ้าเราเติมพาร์ทเสบียงรายวันนั้นเนี้ยนะคาดว่าในช่วงอีเวนต์เนี่ยจะมี EXP ถึง 5,000 แต้มนะครับตรงนี้นะส่วนเสบียงบททดสอบตรงนี้นะครับเขาบอกว่าคาดว่าจะถึง 7,000 แต้ม นั่นเองนะฮะซึ่ง 7,000 แต้มเนี่ย ไม่รู้เราจะเอาไปทำไมนะครับเพราะว่าไอตัว quest เนี่ยมันมีถึงแค่ 6,000 นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลองเลือกดูจริงๆผมคิดว่าถ้าอยากได้ชุดจากตรงนี้ ก็ซื้อแบบแพ็คนี้ไปเลยก็ได้ครับ 1,4999 นะครับแต่ถ้าหวังแค่การ์ดเนี่ยแค่เสบียงรายวันก็เพียงพอแล้วนะครับที่เหลือก็ใช้ความ active ของเราเล่นเกมในช่วงอีเวนต์ทุกวันทุกวันนะครับมันก็จะถึง 5,000 เองนะอันนี้คือเรื่องของหน้า pass นะครับไม่งงนะแล้วมีคำถามอีกนะครับว่าเฮ้ยไอเสบียงรายวันตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้เติมวันแรกเนี่ยมาเติมเอาวันที่4วันที่5เนี่ยมันจะได้ย้อนหลังไหมนะครับผมนะคือเท่าที่เขียนข้างบนเนี่ยเขาบอกว่า จะได้รับทันทีเมื่อซื้อเสบียงรายวันนะครับเสบียงรายวันจะเปิดใช้ทุกวันตามวันที่เริ่มอีเวนต์นะครับผมเลยเข้าใจว่ามันน่าจะได้ย้อนหลังด้วยนะครับแต่ทางที่ดีถ้าไม่อยากเสี่ยงกับเกมนี้เกมที่เรารักเนี่ยก็ซื้อมันตั้งแต่วันแรกเถอะนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะฮะก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกของกิจกรรมนั่นเองนะครับอีกเรื่องหนึ่งสำหรับหน้านี้นะครับก็คือการรับ EXP ตรงนี้ก็คือเรื่องของการเผาโอดินนะครับซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถเผาโอดินเพื่อเอา EXP ขวดเขียวเนี่ยได้วันละ100เท่านั้นนะครับได้วันละ100เท่านั้นแต่ว่าในหน้านี้เนี่ยเขาไม่ได้เขียนไว้นะครับว่าไอ้เจ้าขวดเขียวเนี่ยมันมี2แบบนะในการเผาโอดินนะครับมันจะมีขวดเขียวแบบที่1คือเป็นได้เป็น EXP มาเลย100กับอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือขวดเขียวใหญ่นะครับเขาจะเรียกกันว่าขวดเขียวใหญ่นะเป็นหน้าเหรียญตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นขวดเขียวใหญ่เนี่ยก็สามารถได้รับจากการเผาโอดินเหมือนกันแต่ limit วันหนึ่งเนี่ย5ขวด5ขวดซึ่งขวดตัวเนี้ย พอเราเอามาใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็จะสุ่มครับว่าเราจะได้ EXP เท่าไหร่20 30 หรือ40นั่นเองนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงเพื่อนๆนะครับว่าจะเปิดได้เท่าไหร่วันละ5ขวดอะอย่างซวยเปิดก็100ก็ได้100แต้มแล้วบวกกับ100ที่ฟาร์มมาวันหนึ่งก็ต่ำๆก็200แต้ม นะครับ แบบไม่เติมพาร์ทเลยนะก็จะได้ตรงนี้200แต้มนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของหน้าที่3นั่นเองนะครับผมเล่นเพื่อเอาของรางวัลตรงนี้ เก็บ EXP ขวดเขียวแล้วก็ได้ของรางวัล มันก็มีพวกทรงผมอะไรพวกนี้อยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงจะมีเป็นตัวตรา collab token ด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะเอาไปแลกของอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ต่อไปแถบสุดท้ายก็คือสมบัติลับนะครับ ตรงนี้ก็จะแยกออกมาเป็นอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะใช้ diamond หรือว่าเพชรฟ้านะครับในการสุ่มนั่นเองนะครับ สุ่ม 1 ครั้งนะครับ 1,499 สุ่ม 10 ครั้ง 13,500 เพราะฉะนั้นถ้าใครมีงบที่จะสุ่มเนี่ยสุ่มทีละ 10 ครั้งคุ้มกว่านะครับ เพราะว่ามันลดราคามาให้นั่นเองนะฮะ ตรงนี้เนี่ยสุ่มเพื่อเอาอะไรครับ คือสุ่มตรงนี้ครับส่วนใหญ่เขาก็จะเอาพวกท่าทางกันนะครับ เอาท่าทางเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ไปปลด quest ตรงนี้ที่ผมบอกตอนแรกครับว่าเป็นพวกท่าทางโซเชียลของทันจิโร่เนซึโกะเซนิสึไออิโนสึเกะเงี้ยครับก็คือท่าทางตรงนี้แหละ เราก็จะต้องสุ่มให้ได้นะครับแต่ว่าในนี้มันก็จะมีเกลืออยู่ครับ อย่างเช่นจอบอลอยนะครับผมหรือว่าเป็นพวกอาหารคิเมสึโนะไยบะนะครับ ก็อันจริงๆมันก็ใช้งานได้แหละ แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจะมี limit อยู่ครับ สมมุติว่าคุณเกลือมากๆ มาถึงได้จอบ 25 อันเลย จอบก็จะไม่ออกแล้วนะครับคุณสุ่มต่อไปเนี่ยคุณก็จะไม่ได้จอบแล้วคุณก็จะได้เป็นอย่างอื่นแทนนะครับ อันนี้ก็ ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าจะลงทุนกับตรงนี้หรือเปล่า เพราะมันก็มีพวกของอัปเกรดด้วยนะแล้วก็มีพวกของ refine ต่างๆด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจอยู่ อาจจะต้องลองไปคำนวณกับราคาพวกของพวกนี้ในตลาดอีกทีหนึ่งแล้วเทียบกับ diamond เพชรฟ้าเนี่ยว่าคุ้มหรือเปล่า นะ อันนี้ก็จะแยกกันออกมาอีกอันหนึ่งเลยนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ item ที่ใช้แลกของนะ ที่เป็น รูปโลโก้เกมนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับ ก็สามารถมาแลกได้ที่ทันจิโร่ตรงข้างๆ คนตีบวกเลยนะครับผมนี่ฮะมันก็จะแลกของได้นะครับ ตรงนี้อาจจะยังเป็น bug อยู่นะครับ ที่บอกว่าแลกได้-8 -8อะไรพวกนี้น่าจะยังเป็น bug เดี๋ยวรอทางเกมแก้ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหัวหมูอิโนสุเกะให้แลกนะครับ มีปากของเนซึโกะให้แลก1รูนะครับ แล้วก็ จะมีเป็นชุดให้แลกอีกนะครับถ้าเกิดเก็บตัวตราตัวนี้ได้ครบ 350 มาแลกชุดได้นะครับ แล้วก็แลกทรงผมได้อีกนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกอาหารต่างๆนะครับ ซึ่งอาหารคิเมสึโนะไยบะเนี่ยก็จะมีการ เด้งเลือดนะ มีอาหารเด้งเลือดนะครับ อาหารเด้ง SP นะครับ แล้วก็อาหารที่เพิ่ม damage ต่อมอน undead ต่างๆนะครับผม แล้วก็ demon นั่นเองนะครับ ก็จะมีอาหารทั้งหมด 4 แบบให้แลกกันตรงนี้เลยนะครับผมทีนี้ มีอะไรอีกในกิจกรรมเนี่ย ก็จะมีเจ้าตัว quest พิเศษนะครับ เป็น quest กิจกรรมนะ ซึ่งอันนี้ผมได้ลงไปใน stream แล้วนะครับ คือหลังจากที่เราทำ quest board เนี่ยครบ 10 quest เนี่ย มันจะมี quest พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น quest คิเมสึโนะไยบะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับในหน้า ของ stream ผมที่ผมได้ stream ไปนะครับ หน้านี้เนี่ยฮะ มันจะมีลักษณะของ dungeon ออกมาประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับคร่าวๆนะ คือมันจะ warp เราเข้ามาที่ map นะครับ map แบบนี้แล้วก็จะมี monster ต่างๆเนี่ยเกิดนะครับแล้วก็ข้างบนนะครับให้สังเกตว่ามันจะมีเวลาแล้วก็มี wave ที่เรากำลังต่อสู้อยู่ อย่างตอนนี้นะครับในภาพนี้นะครับคือผมอยู่ wave ที่5นะครับผมแล้วก็เวลาเหลือ14นาทีประมาณนั้นนะ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยมีตัวละครของDemon Slayer อยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับให้สังเกตนะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยครับมันจะเป็นคนละธาตุกันนะมันจะเป็นคนละธาตุกันนะตัวแรกเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำนะครับทันจิโร่ปกติจะเป็นธาตุน้ำเซนิสึนะครับจะเป็นธาตุลมนะฮิโนสุเกะธาตุดินแล้วก็ฮิโนคามิทันจิโร่เนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะถ้าใครที่ไม่เคยดูการ์ตูนจริงๆก็อาจจะต้องจำเอานะครับว่า1คือน้ำ2คือลม3ดินแล้วก็4ไฟแต่ถ้าใครที่ดูการ์ตูนอยู่แล้วเนี่ยรู้จักตัวละครอยู่แล้วก็น่าจะทราบดีว่าแต่ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยชื่ออะไรแล้วก็ใช้ skill แบบไหนนะครับ แล้วก็ตัวเลขด้านหน้านะครับที่เป็น10 9 10 10เนี่ยคือจำนวนครั้งที่เราสามารถใช้ได้คือใน dungeon เนี้ยนะครับเขาจะให้โควต้าเรามานะครับผมตัวละ10ครั้งนั่นเองนะครับ ตัวละ10ครั้งเราก็จะสามารถใช้งานได้นะแต่ว่าจะต้องเลือกใช้ให้ดีๆนะครับซึ่งตรงนี้จะแบ่งธาตุไปทำไมนะครับเพราะว่านี่ฮะมันจะมีประกาศขึ้นมากลางจอแบบนี้ครับว่าเฮ้ยตอนที่อสูรออกมาเนี่ย อสูรเนี่ยมีโล่เป็นธาตุอะไร อย่างตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย อสูรเนี่ยมีโล่ธาตุไฟนะครับผม มันก็บอกว่าโปรดอัญเชิญทันจิโร่คามาโดะเพื่อทำลายทันจิโร่คามาโดะก็คือตัวแรกตัวแรกก็คือธาตุน้ำผมก็จะต้องเรียกทันจิโร่ตัวนี้ออกมา ประมาณนี้เพื่อที่จะตีมันให้ตายนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัว NPC ตัวนี้นะครับความแรงหรือ damage เนี่ยรู้สึกว่าจะขึ้นอยู่กับตัวละครของเราด้วยคือถ้าตัวละครเราเป็นตัว sup อย่างในคลิปผมเนี่ย damage มันก็จะเบาด้วยนะฮะ เท่าที่ผมสังเกตได้นะครับตรงนี้นะวิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้ว wave หลังๆเนี่ย monster ก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆครับอย่างอันเนี้ยผมก็เล่นได้แค่ประมาณ17 wave เท่านั้นจากทั้งหมด30 wave นะอันนี้ก็ต้องลองเล่นกันดูดีๆแล้วมันไม่มีโอกาสแก้ตัวนะ1วันเนี่ยลงได้1ครั้งเท่านั้นนะครับถ้าพลาดแล้วพลาดเลยต้องรอพรุ่งนี้เท่านั้นนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องของที่ได้จาก dungeon นี้นะครับคือไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำได้กี่ wave นะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าดวงคุณเนี่ยจะ drop ได้มากน้อยขนาดไหนด้วยนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะไปโฟกัสกันที่เหรียญสุ่มกาชานะครับซึ่งตรงนี้ถ้าดวงดีคุณก็อาจจะ drop ได้2เหรียญ3เหรียญหรือไปถึง wave ไกลๆก็อาจจะได้4เหรียญอะไรเงี้ยแต่ถ้าดวงซวยๆแบบผมเนี่ยเล่นไปประมาณ17 wave นะฮะเล่นไปประมาณ17 wave เนี่ยผมได้0เหรียญนะกับการคนที่เล่นไป3 wave บางทีดวงดีจัด drop มาตั้งแต่ wave แรกๆก็ได้1เหรียญแล้วอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนั่นเองนะครับผมนะในการได้รับเหรียญนะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนจบนะตอนจบของผมนะฮะว่าเป็นยังไงเฮ้ยผมได้กี่ wave นะ19มั้ง ผมจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะ wave นี่แหละ wave 19 ไม่ใช่ 17 นะ มันจะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้ว wave หลังจาก 20 เนี่ยมันจะมี monster ใน patch นี้เฟมอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะทางที่ดีเนี่ยผมคิดว่าถ้า damage เราแรงอยู่แล้วเราลงสาย damage ไปได้เลยนะครับแล้วก็พยายามวิ่งวนเอาหลังจาก wave ที่ 20 เห็นไหมครับว่ามันตีผมแรงมากเลยนะนี่แค่ wave 19 นะครับแล้วผมก็จะตายนะครับตรงนี้โดนจับขาอ่ะนี่ผมได้ B บวกของรางวัลที่ผมได้ก็ได้ประมาณนี้ คือบางคนจบเนี่ยเนี่ยมันบอกว่าจบเคลียร์รอบที่ 17 นะบางคนจบเนี่ยบางคนก็ได้ 2 เหรียญ3เหรียญทั้งที่จบเท่ากับผมนะอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าในดันเนี่ยคุณฆ่ามอนแล้วมอนมัน drop ให้คุณมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดันนี้เนี่ยก็จะเป็นดันที่เอาไว้หาเหรียญที่เอาไว้แลกตัวชุดกิจกรรมแล้วก็เหรียญกาชานั่นเองนะครับอ่ะไปดูเหรียญกาชานะไปดูเหรียญกาชากันหน่อยนะครับผม เหรียญกาชาเนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ item นะครับเหรียญอีเวนต์นะตัวนี้เลยนะตอนนี้เนี่ยมีขายถึง 9 เหรียญแต่ราคาเหรียญเนี่ยมันแพงมากเลยนะครับเกือบ 100,000 คริสตัลนะคือถ้าเกิดคุณ drop มาได้แบบที่มันไม่ติดล็อกอ่ะถ้า drop มาได้ 2 เหรียญวันละ 2 เหรียญ2เหรียญนะคุณก็ได้เงินวันละเกือบ200,000แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นแหล่งหาเงินใหม่เลยนะครับสำหรับคนดวงดีนะแต่ถ้าเกิดว่าดวงดีกว่านั้นเนี่ยคุณสามารถเอาเหรียญเนี่ยไปสุ่มได้ไปสุ่มได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตู้ rate เป็นยังไงนะครับ นี่เลยตู้ rate จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ดูฮะ rate ออกการ์ดที่ดีที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 0.1% นะครับผมโอกาส drop rate ต่อมา 0.8 และการ์ดฟ้าแบบคนทั่วไปก็ 2% เท่านั้นเองนะที่เหลืออีก 97%เป็นเกลือล้วนๆนะถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดีเนี่ยคุณก็มาสุ่มได้ครับบางคนก็ดวงดีได้การ์ดทองการ์ดฟ้าอะไรกันไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็เอาไปลงขายตลาดได้ถ้าสมมติมันไม่ตรงสายคุณจริงๆอ่ะเดี๋ยวก็มีคนที่เขาเล่นสายนั้นนะมาซื้อเองนะครับเจ้าเหรียญตัวนี้ก็จะได้จากกิจกรรมเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับอีกวิธีหนึ่งที่จะได้ก็คือตลาดกลางเนาะที่คุณสามารถที่จะซื้อได้นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคในส่วนของกิจกรรมก็จะประมาณนี้แต่ว่าในอีเวนต์นี้เนี่ยครับก็จะมีแพ็กเกจเข้ามาด้วยนะครับผมก็จะเป็นแพ็ค collab นั่นเองนะให้โฟกัสที่แพ็คแรกเลยนะครับแพ็คแรกเนี่ยมันจะซื้อได้วันละ10 ครั้งนะครับผมในราคา 349 บาทนะครับต่อ 1 ครั้งนะซึ่งแพ็คนี้ก็จะได้เป็นตัว collab token 5 เหรียญแล้วก็ collab กาชา coin 1 เหรียญนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็สามารถซื้อได้10 ครั้งนะแต่ผมงงเหมือนกันนะนี่ฮะซื้อเป็นแพ็คเนี่ยมันก็ไม่ได้ของแถมใช่ไหมแต่แพ็คอื่นได้ของแถมนะแล้วแถมตรงนี้ 10 แพ็ค 3,700 นะครับ ถ้าซื้อแบบเดียวๆ349 เพื่อนๆลองคูณ10ดูมันถึง 3,700 ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นะครับถ้าจะเติมนะครับบอกร้าน Pay to Win Top Up เลยนะครับว่าเติม 10 ครั้งเนี่ยก็ให้เติมแบบทีละครั้งเนาะไม่รู้ว่าเกมจะแก้ราคาหรือเปล่านะครับเขาบอกว่ามันมีรางวัล bundle ด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่มี มันไม่มีนะครับรางวัล bundle เนี่ยมันจะได้แค่แพ็คที่ 2 กับแพ็คที่ 3 เท่านั้นเองนะครับประมาณนี้นะอ่ะซึ่งแพ็คที่2เนี่ยคือมันก็จะเป็นแพ็คตีบวกครับถ้าสำหรับใครที่ชอบตีบวกแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเติมได้นะเพราะว่า 1 ชุดเนี่ยคุณได้ 2 กล่องเนี่ยคุณก็ได้เหรียญถ้าเป็นขั้น5ถึงบวก5ถึงบวก8ก็ได้ตั้ง24 ก้อนนะครับประมาณนั้นส่วน 1,100 บาทเนี่ยก็จะเป็นแพ็คออฟแมวนะครับซึ่งสามารถเลือกได้ 2 อันนะคือได้เนี้ย3กล่องได้ 6 กล่องนะเพราะตรงนี้ 2 ใช่ไหมแล้วเลือกได้อีก3 3เนี่ยก็ได้เป็น 6 กล่องนะก็ลองคำนวณดูว่า 6 กล่องเนี่ยเฮ้ยเลือกออฟธาตุไหมคุ้มไหมนะครับผมหรือว่าจะไปเลือกเป็นพวกออฟโคโมโดเลยหรือพวกย้ายออฟอะไรพวกนี้นะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับแล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆเล่นออฟอะไรกันนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของแพ็ค collab นะครับอ่ะสุดท้ายนี้เราไปดู ชุดกันนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวผู้หญิงเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าน้อยใจนิดนึงครับตรงที่ว่าใส่ได้แค่ชุดเดียวนะครับพวกชุดของทันจิโร่เซนิสึเนี่ยใส่ไม่ได้ครับเพื่อนๆเราจะใส่ได้แค่ชุดของเนซึโกะนะครับแล้วก็ปากของเนซึโกะอันนี้นะครับแล้วก็ทรงผมของเนซึโกะนะจะมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันสำหรับตัวละครผู้หญิงนะแม้แต่กระเป๋าหลังเนี่ยตัวผู้หญิงก็ใส่ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครผู้หญิงจะบังคับว่าได้แค่ 3 ชิ้นเท่านั้นนะฮะสำหรับแฟชั่นเนาะก็ถือว่าก็น่ารักอยู่นะครับสำหรับเนซึโกะนะมันก็เป็นเหมือนกับในการ์ตูนเลยนะฮะทำเสื้อผ้าอะไรออกมาค่อนข้างสวยเลยนะครับเท่านี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับของการอัปเดตวันนี้นั่นเองนะครับผมถ้าใครที่งงตรงไหนนะครับสามารถเข้ามาถามใน stream ได้ตลอดนะฮะหรือว่าจะคอมเมนต์ถามก็ได้ครับถ้าผมมีเวลาว่างเนี่ยผมก็จะมาตอบให้ครบทุกคอมเมนต์นั่นเองนะฮะโอเคฮะก็น่าจะประมาณนี้สำหรับอีเวนต์ Demon Slayer นั่นเองนะฮะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมีคลิปพวก skill อาชีพ alchemist แล้วก็ rogue เพิ่มเติมมาแล้วก็พวกคลิปของกิจกรรมคริสต์มาสนะครับเพิ่มเติมมาในภายหลังเนาะก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับนะว่าอยากให้ผมสุ่ม Demon Slayer อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะโอเคฮะก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน stream หรือว่าในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ